รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาล่ะงานศพของแก้วตาก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วและทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันจนเหนื่อยกันมามากพอแล้ววันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่นะหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องร่วมมือช่วยกันและกันเอาไว้นะห้ามมีใครในบ้านขัดแย้งกันเด็ดขาดถ้าขัดแย้งเชิญไปอยู่ที่อื่นเลย
ได้ค่ะเรื่องนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเออดวงใจ
ว่าไงเหรอคะคุณมิลิน
เดี๋ยวเธอน่ะขึ้นไปบนห้องฉันแล้วก็ทำความสะอาดห้องฉันให้เรียบร้อยเลยนะให้สะอาดเลยนะแล้วก็จัดที่นอนมาอีกที่หนึ่งนะ
ได้เลยค่ะคุณมิลินเดี๋ยวดวงใจจะไปจัดการให้นะคะ
เออคุณแม่คะคุณแม่ลืมห้องของหนูไปหรือเปล่าคะห้องของหนูหนูอยากนอนห้องส่วนตัวนะคะถ้าหนูไม่มีหนูไม่ยอมจริงๆนะคะชมพู่ลูกไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะเดี๋ยวคืนเนี้ยลูกนอนกับแม่ไปก่อนเดี๋ยวแม่จะเตรียมหาห้องใหม่ให้ลูกเองนะอืมฉันก็ได้ค่ะเร็วๆหน่อยนะคะ
เออคุณพ่อคะ
อ้าวเนเน่มีอะไรเหรอลูก
เออลูกคุณแม่เนี่ยคุณพ่อจะเก็บไว้ที่ห้องคุณพ่อไหมคะถ้าคุณพ่อไม่เก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเก็บไว้ที่ห้องหนูเองค่ะหนูอยากถามก่อนนะคะเผื่อคุณพ่อจะเก็บเอาไว้
หนออย่างนี้คนอื่นก็คุยกันแทรกเรื่องป้าแก้วตามาทำไมอีกมันตายมันไม่ใช่หรอ จะแทรกมาทำไมอยากให้คุณพ่อเนี่ยลืมป้าแก้วตาแม่ของแกไม่ได้หรอ <laughs> เอาหน้าจริงๆเลยนะนางกุลี
เนเน่เก็บไว้เถอะลูกเพราะว่าห้องของพ่อเนี่ยมันเล็กมากๆไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนแล้ว
นะเห็นด้วยนะที่พ่อเขาบอกนะเก็บไว้ที่เนเน่แหละดีแล้วห้องพ่อเขาหนาโลกมากๆเลยนะถ้าเก็บไว้คงหล่นแตกแน่ๆ
เออถ้าพ่อไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเนเน่จะเก็บรูปของคุณแม่ไว้เองนะคะ
เอาล่ะถ้าไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วหรือไม่มีอะไรจะปรึกษากันแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเลยนะ
เออพระดวงใจคะหนูขอช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะได้เลยจ้ะคุณหนูเนเน่ว่ามาเลยหนูขอช่วยพี่ดวงใจฝากเอาลูกของคุณแม่เนี่ยไปเก็บไว้ที่ห้องของหนูหน่อยนะคะพอดีหนูอยากจะไปเดินเล่นแถวนี้หน่อยนะคะได้เลยค่ะคุณหนูไม่มีปัญหาเลยค่ะ
นั่นไงฉันคิดไม่ผิดจริงๆว่ามันจะอู้อีกแหละแค่ลูกแม่ของมันมันยังไม่เป็นปัญญาไปเก็บเองใช้คนอื่นอยู่นั่นแหละ
หนูขอบคุณพี่ดวงใจด้วยนะคะ
แหมแหม มีเนเน่แกนี่มันก็ไม่เบาเลยนะเพราะเจ้าผู้ชายเนี่ยก็ทำเป็นผู้เลยนะแต่พออยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยทำเป็นคนดีนางฟ้านางสวรรค์เพื่อเอาใจคนอื่นละสิแม้ว่ายังไงคืนเนี่ยฉันจะเล่าทุกอย่างให้คุณแม่ของฉันได้รู้แล้วแกสวยแน่
เธอเคยยิ้มให้ฉัน ในวันที่ฟ้าสว่าง เราเคยร่วมทาง ไม่รู้เลยวันหนึ่งจะจางคำว่าเพื่อน ที่พูดด้วยใจจริง สุดท้ายกลายเป็นรอยมีดแทงซ้ำทุกสิ่ง เธอยังอยู่ตรงนั้นไหมใต้เงาความแค้นที่หลอกลอนฉันยังจำคืนวันที่เรายังไม่แตกหัก ยังรักยังอ่อนหากย้อนเวลาได้ ฉันคงไม่ทิ้งมือเธอแต่ตอนนี้ เธอคือผีที่ร้องไห้ใต้เงาเสมอ เธอตายไปพร้อมกับความเชื่อใจฉันอยู่ต่อด้วยกับคำว่าเสียใจ ที่ฟังไว้ไม่จางไป ทุกเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง เมื่อความรักกลายเป็นโลกที่ฉันเป็นคนสร้างเธอรู้ไหม ทุกคืนฉันยังฝันถึงเธอ ในฝันนั้นเรายังหัวเราะกันเสมอ แต่มันแค่ภาพที่ไม่มีวันหวนคืน เธอยังอยู่ตรงนั้นไหม ในโลกที่ฉันเอาเธอออกไปทั้งน้ำตาและคำขอโทษ มันสายเกินไปใช่ไหมหากความรักเป็นคำสาปฉันคือคนที่โดนเธอแช่งไว้ เพราะข้าคนที่รักมากที่สุด ด้วยคำว่าหักหลังเพื่อนร้ายหรือรักเธอที่พังพี่แค้นในใจฉันที่ยังฟ้า สุดท้ายไม่มีใครชนะในเกมนี้มีแค่เธอที่ไม่มีชีวิตและฉัน ที่ไม่เหลือหัวใจ เธอยังอยู่ตรงนั้น ไหม ที่เราเคยนั่งมองดาวฉันอยู่ตรงนี้ กอดความผิดหวังไม่เบาลงสักคราถ้าเธอ ฟังอยู่ฉันแค่
เย็นวันนี้บรรยากาศที่สวนสาธารณะเนี่ยช่างร่มรื่นแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยอะไม่ได้ออกมานานเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้สักพักและเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำละกันแต่ว่าไปแล้วมันก็ดีเหมือนกันนะในวันที่เราเศร้าหรือกำลังท้อในบางอย่างแต่กลับมีคนคนหนึ่งเดินมาแล้วก็มอบกำลังใจดีๆให้กับเราทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยแบงก์ก็เป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นดีเหมือนกันนะฉันก็ไม่รู้สึกยังไงอะแต่หวังว่าเราคงน่าจะได้เจอกันอีกแหละ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนเน่จะเป็นยังไงบ้างนะอืมแต่ก็ดีเหมือนกันที่ทำให้เราเจอกันในวันนั้นแต่เอ๊ะไม่รู้ทำไมเราถึงรู้สึกดีกับเขาจังทั้งๆที่เราก็รู้จักกับเขาแค่ไม่นานเองและน่าจะคงอีกนานเลยสินะที่เราจะได้เจอกันอีก <sighs> ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้มาเจอกันอีกนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณมิรินโทรมาแบบนี้เนี่ยสงสัยคงมีเรื่องด่วนสินะครับ
มันด่วนกว่านั้นอีกล่ะ ยังไงก็ขอบคุณนายมากๆเลยนะ ที่ทำสำเร็จ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดกันที่ร้านอาหารนะจ๊ะ
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรีบไปรอเดี๋ยวนะครับวันพรุ่งนี
โอ้เค นายอย่าลืมนะ เจอกันที่ร้านอาหาร เดี๋ยวฉันจะเข้าไปในวันพรุ่งนี้
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ว่างไหมคะ เออ ชมพู่มีเรื่องจะคุยด้วยนะคะ อ้าว คุณแม่อยู่นั่นนั่นเอง ว่าแต่คุณแม่คุยโทรศัพท์กับใครน่ะ ดูจริงจังมากเลยนะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นธุระของเขาก็ได้ งั้นเรายืนรอตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวให้คุณแม่คุยโทรศัพท์เสร็จก่อน จ้าจ้าจ้างั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้
ครับคุณมิริน
อ้าวชมพู่มายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแม่ตกอกตกใจหมด
หนูก็มายืนสักพักแล้วล่ะค่ะ เห็นคุณแม่คุยโทรศัพท์อยู่ หนูก็เลยไม่กล้าเรียกนะคะ กลัวรบกวน ก็เลยรอให้คุณแม่คุยเสร็จก่อนนะคะ
แล้วก็ที่หนูมายืนรอคุณแม่เนี่ย เพราะว่าหนูอยากจะมาบอกอะไรบางอย่างค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเด็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฉาวมากๆด้วยล่ะค่ะ คือหนูเห็นมากับตา เป็นเรื่องเกี่ยวกับนางเนเน่ค่ะ เอ๊ะ เรื่องเกี่ยวกับนางเนเน่ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ไหนชมพู่เล่าให้แม่ฟังให้หมดเลยนะ ได้เลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้คุณแม่ฟังให้หมดเลยค่ะ จากที่หนูเห็นมากับตานะคะ ไหนชมพู่ลูกเล่ามาเลย ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับมันนะ เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่าเลยละกันนะคะ เรื่องน่ะมันมีอยู่ว่า
โอ้โห นั่งสวนสาธารณะเพลินจนมืดค่ำเลยอ่ะ รีบกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะมิลินเนี่ยจะด่าเอาได้ เอ๊ะนั่นนามิลิน ทำไมดูสีหน้าโกรธๆจัง
นั่นไงคะคุณแม่ นางเนเน่มันมาแล้ว จัดการมันเลยค่ะ นางเนเน่ แกมาที่เดี๋ยวนี้เลยนะ หืม ฉันรู้ความจริงแกหมดแล้วนะ นี่ถ้าลูกสาวฉันไม่ไปเห็นนะ ฉันคงไม่รู้เรื่องเช้าเช้าข้าวข้าวของแก
เอ๊ะนี่มันอะไรกันน่ะ อะไรอะคะ หนูไม่รู้เรื่องนะคะคุณน้า
นางเนเน่ แกไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ แหม พออยู่ต่อหน้าศพแม่แก ถ้าเป็นร้องห่มร้องไห้เอาใจคนอื่นละสิท่าเรียกร้องความสงสารให้กับคนอื่นเพื่อสงสารแก แต่พอแกไปอยู่ที่ท่าน้ำ มีผู้ชายมาแกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ดีนะที่ลูกฉันไปเห็นน่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณนามิลิน เข้าใจผิดแล้วค่ะ เราเป็นแค่เพื่อนกัน ยังไม่ได้มีอะไรกันเลยเลย
แกไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ แกน่ะมันเป็นผู้หญิงไร้ยางอาย วันนี้ฉันจะสั่งสอนแก <laughs> เอาเลยค่ะคุณแม่ จัดการมันเลยค่ะ สั่งสอนมาให้หนักๆนะคะ โอ้ยหลาบจำมาเลยค่ะ โอ้ยตายคาตีนพวกเราสองคนไปเลยค่ะ
อย่านะคะ คุณมิลิน อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูขอเถอะ
ทุยไม่ต้องมาขออะไรจากฉันเลยนะ ยังไงวันนี้ฉันจะต้องสั่งสอนแกให้ได้ มาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่มาจะไปลากตัวแกมาเดี๋ยวนี้แหละ แม่ค่ะ พูดไปมันก็ไม่มาหรอกค่ะ ลากมันมาเลยดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวหนูไปลากมันเองค่ะ สะใจจริงๆเว้ยที่เห็นชีวิตแก มันบัดซบหนักยิ่งกว่าอะไรดี อ้าว ยังไม่มาอีก ฉันบอกตั้งนานแล้วนะ ให้มาที่ฉัน มีขาเดี๋ยวไม่เป็นหรอ เดี๋ยวฉันจะไปลากแกมาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่เจ็บไม่จำไปเลย
อย่านะคะคุณนะ อย่าทำอะไรหนูเลย หนูขอร้อง หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะ พ่อจ๋า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย
เธอยังอยู่ตรงนั้นไหม ในโลกที่ฉันเอาเธอออกไป ทั้งน้ำตาและคำขอโทษ มันสายเกินไปใช่ไหม หากความรักเป็นคำสาป
ก็จบกันไปแล้วสำหรับตอนที่สามนะ ซึ่งเรื่องราวก็เข้มข้นกันขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ขออภัยกับเสียงด้วยนะคะ เสียงอาจจะมีขึ้นจมูกไปบ้าง เปลี่ยนไปบ้างก็เนื่องจากหวัดยังไม่หายดีนั่นเองนะ ยังเสียงขึ้นจมูกอยู่นะ ก็มาเอาใจช่วยนางเอกกันนะคะ ก็คือชีวิตนางเอกตอนนี้ก็คือโดนเหยียบซ้ำแบบบัดซบหนักมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นางเอกของเราด้วยนะจ๊ะ ก็ถ้ามีการพากย์ที่ใช้คำรุนแรงหรืออะไรที่เป็นหยาบคายเกินไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ได้มีเจตนาชี้นำอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของช่อง KengkiSakura เนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย